ฟาบิโอ ดิจานอันโตนิโอนะครับนักแข่งหมายเลข 49 ของทีม VR46 Racing หรือผมมักจะเรียกฉายาเขาว่าเป็น Diggia ก็คือเจ้าตัวตั้งเองนะผมไม่ได้ไปตั้งให้เขานะครับ Diggia เนี่ยนะครับกล่าวว่าเนี่ยต่อให้ผมเอา setting รถแบบเดียวกับของ Marc Marquez ทุกสิ่งอย่างมาเลยนะครับเอามาเนี่ยผมคงจะเข้าเส้นชัยคันสุดท้ายแน่ๆแน่นอนนะครับว่าแฟนๆก็คงจะสงสัยนะครับเอ๊ะนะครับทำไม Diggia ก็ขับรถสเปคเดียวกับ Marc สเปคเดียวกับโรงงาน ปีที่แล้ว GP25 มี 3 คนนะครับมีเปโก้มี Marc และก็มี Diggia คนนี้แหละแต่ผลงานของ Diggia นั้นก็แม้จะมีโพเดียมถึง 10 ครั้งนะฮะรวมทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์เนี่ยแต่ก็จบคะแนนสะสมอันดับที่ 6 นะครับตามหลังฟรานเชสโกบัญญายาแล้วก็ดีกว่าเพื่อนร่วมทีมแฟรงกี้ในคันที่ 7 เนี่ยอยู่ก็ไม่ถือว่าเยอะอะไรมากมายหรอกถามว่าเป็นผลงานที่ เยี่ยมยอดไหมตอบตามตรงจากใจผมเลยนะผมว่าไม่ได้เยี่ยมยอดนะครับผมให้แค่พอใช้ค่อนๆไปทางต้องปรับนิดหน่อยเสียด้วยซ้ำละเพราะว่าอะไรเพราะว่าด้วยสภาพของรถของอะไรต่างๆนะครับที่เรามองเนี่ยมันน่าจะมีโอกาสได้ลุ้นได้อะไรมากกว่านี้ไหมแต่สุดท้ายนะครับก็เจอ Marc Marquez กลบนะครับทุกสิ่งอย่างกันไปหมดเลยนั่นแหละครับมันถึงมีข้อเปรียบเทียบไงฮะว่าทำไม Marc ถึงทำได้ทำไม Diggia ทำไมเปโก้ถึงมีปัญหาใช่แล้วครับการเซ็ตรถนี่มีปัญหาทั้งเปโก้ทั้ง Diggia ตอนแรกในเปโก้เนี่ยจะส่งสัญญาณผมจำได้ว่าก็มีข่าวที่อาจจะไม่ค่อยโสภาเท่าไหร่นักนะครับที่เขาอาจจะมีการคุยกันนิดนึงว่าเหมือนประมาณว่า เหมือน Diggia อาจจะบอกว่าเปโก้ น่าจะมีปัญหากับการเซ็ตรถน่าจะ ชอบบ่นชอบอะไรผมจำได้ว่าประมาณนี้แหละแต่พอมาเจอกับตัวเองก็ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่า GP25 มันไม่ใช่หมูหมูแล้ว มันเหมือนเนี่ยที่ผมเคยบอกไปหลายครั้งว่ามันเหมือนมีอะไรซุกไว้อยู่ใต้พรม ถ้าบอกว่ามันมีปัญหาทำไม Marc ถึงเอาตัวรอดได้อันนั้นก็เพราะว่าเขาคือ Marc Marquez ไงฮะเขาคือแชมป์โลก9สมัยไงฮะ แต่ในส่วนของ Diggia หรือแม้กระทั่งเปโก้นั้นไม่สามารถที่จะจัดการกับตรงนี้กันได้เปโก้เองก็ยอมรับนะครับว่าผมคงทำอย่าง Marc ไม่ได้เพราะว่าผมเป็นคนที่ sensitive ในเรื่องของข้างหน้ารถถ้าเกิดว่ามันไม่นิ่งไม่เสถียรไม่ได้ดั่งใจเนี่ยความมั่นใจหาย ไปหมดเลยนะครับแล้วขับไม่ได้ผมว่า Diggia คงไม่ต่างกันนะครับในขณะที่ Marc เนี่ยเขาอาจจะมี overall ก็คือโอเคแหละนะครับไม่ได้แข็งแกร่งที่สุดแต่ ก็สามารถที่จะเอาตัวรอดได้ในบางครั้งที่เจอปัญหาหรือง่ายๆว่าเหมือนผ่อนหนักให้เป็นเบาได้แทนที่ว่ามันจะเป๋ไปเลยอย่าง Diggia ถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้เลยนะฮะ ไม่สามารถที่จะแก้ไขอะไรได้เลย ในขณะที่ Marc เนี่ยก็คือยังสามารถที่จะยังถูถ่ายไปได้ Diggia ก็บอกเขาว่ามันจะไปบอกว่ารถมันเหมือนกันแล้วมันจะต้องมีผลลัพธ์ออกมาในแนวทางเดียวกันไม่ใช่นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าด้วยนะครับการทำงานที่แตกต่างกัน นะฮะด้วยสไตล์การขับที่แตกต่างกันใช่เลยนะครับยิ่งเป็นสไตล์การขับนี่ชัดเจนเลยนะครับดังนั้นก็คือเขาก็พูดถูกนะผมว่านะครับมันก็ไม่ใช่ว่าเป็นการไปซ้ำเติม Diggia นะเขาก็บอกว่าต่อให้เอา setting ของ Marc มาเนี่ย เขาคงจะเข้าที่โหล่เป็นประมาณนั้นเอาละนะครับก็ Diggia ยังคงจะได้ขับรถ GP26 อยู่